ผู้หญิงนี่ก็เหมือนกันหมดนะ ไม่มีเหตุผล เอาแต่ใจตัวเอง
ทรงรักคาสิกาจริงเหรอเพคะ เจ้าพี่ คาสิกาเป็นตัวการากินีนางจะนำพาภัยพิบัติมาสู่กาสิกแล้วก็จะนำหายนะมาสู่เจ้าพี่จนถึงชีวิต
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต